สวัสดีครับพี่น้องมาอัปเดตบ้าน EV AB มื้อเช้านี่เพิ่นแจกเสื้อคู่กันเด้บอสบอยกับซ้อแอนเพิ่นได้เสื้อสงกรานต์มาแอนอรดีบอยศิริชัยนี่ล่ะเพิ่นก็เลยแจกเสื้อให้ทีมงานหมอลำใจเกินร้อย ทุกคนไปเลยนะครับแบบใจปั๊มๆไปเลยสำหรับตอนรับสงกรานต์แล้วก็เป็นการตอบแทน ทีมงานหมอลำใจเกินร้อยสุผู้สุคนนั่นล่ะให้ได้มีเสื้อใส่สวยๆเล่นสงกรานต์ หลังจากแจกเสื้อแล้ว มีช็อตเด็ดพี่น้องมีช็อตเด็ดเพิ่นขึ้นไปเทิงรถเพิ่นไปถ่ายรูปแต่ว่าหั้งถ่ายรูปแบบใดบุพี่น้อง เพิ่นสิห่างกันแน่ มื้อนี้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานนำกันก็เลยหอมแก้มลอยหอมแก้มกันพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งว่าฟินส่ำใด
โอ้ยพี่น้องว้ายว้ายหอมกันเลยหอมกันหอมกัน
หอมใหม่ได้ไหมคะ หอมใหม่ได้ไหมคะ หนูถ่ายไม่ทันเมื่อกี้น่ะ อ๋อหูแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่น้องบอกเลยว่าฟินคักฟินคักหอมกัน หอมกันอยู่เทิงรถแบบนี้โอ้ย เบิ่งแล้วก็ชื่นใจชื่นใจอ้าวสงกรานต์เดือนเมษาว่าฮ้อนๆพี่น้องก็เซาฮ้อนหรอเห็นช็อตนี้เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้หวังว่าพี่น้องคงสิชื่นใจใจเย็นขึ้นคือสิบ่ฮ้อนดอกเนาะพี่น้องนี่แหละคือช็อตเด็ดๆเอามาฝากก็ขอบคุณแจ็คกี้เด้อขอบคุณแจ็คกี้ผีบ่อยากนำสำหรับช็อตนี้นะครับพี่น้องคิดเห็นแบบใดคอมเมนต์กันเข้ามาเด้อ